สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศ โอ้หน้าหนาวหมอกลงครับ วันนี้น่าจะหนาวสุดใน ฤดูกาลนี้แล้วนะครับ น่าจะสิบสี่องศานะครับ เอ่อ ปรากฏว่าหมอกลงครับเพื่อนๆนะครับ น้ำในสระกลายเป็นไอเลยครับ <laughs> เออ บรรยากาศในสวนครับ เออมองไปตรงไหนก็ขาวโพลนนะครับเพื่อนๆ ครับเช้าเดินดูสวนครับ เดินดูต้นไม้นะครับ ไม่ต้องไปเที่ยว ภูกระดึงแล้วครับ <laughs> หนาวขนาดนี้นอนอยู่บ้านนะ <laughs> เออดูต้นไม้ที่ปลูกไว้ปีกว่าๆนะครับ เออเป็นต้นไม้ ริมขอบคันคูนะครับ เดิมทีเป็นแปลงนานะครับ อ่ามาขุดสระแล้วก็ อ่า นำดินมาทำคันคูนะครับโอ้พระอาทิตย์กำลังออกขึ้นมานะครับ อ่า ช่วยให้ โลกเรา สาดแสงออกมาทำให้อบอุ่นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ปากสั่นแล้วครับเพื่อนๆโอ้ บรรยากาศชิวๆตอนเช้านะครับ มีเมฆหมอกนะให้ดูนะครับ ไออุ่นอยู่ทางโน้นนะครับอืม ก็ตั้งใจจะให้ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้ว ภาพก็ยังไม่ชัดมากนะครับเข้าปีที่สาม ต้นไม้สูงท่วมหัวเราก็ภาพก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับ เป็นปีที่สามนะครับ ที่ลงมาทำนะครับ มาอยู่ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จากเดิมทีก็ ไปหลงกรุงนะฮะอยู่สักสามสิบกว่าปีครับ <laughs> พออายุเริ่มเยอะก็เริ่มคิดถึงบ้านนอกเรานะครับคิดถึงภูมิลำเนาเดิมที่เคยอาศัยนะครับ ก็ย้ายกลับมานะครับเพื่อนๆนะครับ มาทำ เกษตรในรูปแบบของเกษตรผสมผสานนะครับ ปลูกป่าปลูกไม้ผลนะเพื่อรับประทานนะครับ ปลูกหลายๆอย่างนะครับ ก็จัดโซนนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับ มีโซนบ้านโซน ของกินนะครับ ปลูกหลายๆอย่างให้เรามีกินหลายๆอย่างนะครับ มันก็จะมี อาหารนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ แล้วแต่ใครจะ แล้วแต่ต้นไหนจะให้ผลผลิตยังไงนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นมะม่วงนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นแปลงนาเดิมนะครับ เนื้อที่ก็เกือบน่าจะเกือบเกือบสองงานครับ ที่ ตามแปลงนาตอนนี้เป็นหญ้าอยู่นะครับ ก็ปลูกป่า ห่างจากตัวบ้านหน่อยนะครับ ในอนาคตก็คงจะร่มเย็นนะครับ โอ้ตรงนั้นเป็นมะม่วงครับ ปลูกไว้เกือบ หกสิบต้นนะครับ บรรยากาศบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้นะครับเพื่อนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ